ร้านที่อยู่ในมือไม่ใช่ซิกก็ธรรมดา กูเป็นแค่คนธรรมดา ตอนนี้กูมาเป็น star กูเอาแค่กัญชากูไม่ได้ติดยา แต่เพื่อนกูมีใบมอเตอร์ไซค์ก็บิดมา ตอนคืนไม่นอนพวกกูนั่งกันยันเช้า กูอยู่ประเทศไทยแต่แฟชั่นอากาศหนาว ตอนนี้ feel กำลังดีไม่ค่อยมีเรื่องให้ปวดร้าว ตอนนี้ตัวกูยังไม่พังแล้วมันยังใช้ได้อีกยาวร้านที่อยู่ในมือไม่ใช่ซิกก็ธรรมดา กูเป็นแค่คนธรรมดา ตอนนี้กูมาเป็น star กูเอาแค่กัญชากูไม่ได้ติดยา แต่เพื่อนกูมีใบมอเตอร์ไซค์ก็บิดมา ตอนคืนไม่นอนพวกกูนั่งกันยันเช้า กูอยู่ประเทศไทยแต่แฟชั่นอากาศหนาว ตอนนี้ feel กำลังดีไม่ค่อยมีเรื่องให้ปวดร้าว ตอนนี้ตัวกูยังไม่พังแล้วมันยังใช้ได้อีกยาวเรานั่งนั่งดูแล้ว is now อยากมีไมค์เอามาจับอยากเป็นแบบนั้นมั่งจัง กูก็ทำเรื่อยมาจากนั้นแม่งดัง เดินไปที่โรงเรียนก็บอกให้แรปให้ฟัง ชีวิตไม่วน loop เอาชีวิตโคตรมัน ตอนนั้นเธอไม่แค่ตอนนี้โยกมัน กูไม่เดินกลับกูอยู่กับเพื่อนร่วมทาง แต่ถ้าเราโดนด่านเราก็โดนร่วมกัน กูไปทำงานแล้วก็นั่งรถกลับ เอากูเติมพลังงานโดนแล้วแม่งหลับอ่ะเชี่ยนี่ โอ จี กูโดนมาโคตรหนัก กูเติมมากไปจนคิดว่ากูต้องพัก ถ้ากูทำช้าไปเธอไม่มีเงินให้นับ ถ้ากูไม่มีอะไรเธอคงไม่รักเฮ้เธอพ้องตายมึงอะฟังให้ชัด กูก็ไม่รู้ว่าพวกมึงเป็นควยอะไรไอ้สัสที่อยู่ในมือไม่ใช่ซิกก็ธรรมดา กูเป็นแค่คนธรรมดา ตอนนี้กูมาเป็น star กูเอาแค่กัญชา กูไม่ได้ติดยา แต่เพื่อนกูมีใบมอเตอร์ไซค์ก็บิดมา